เมื่อมองตาเธอ ฉัน
แล้วตั้งแต่ที่เราคบกันมา มินไม่เคยยอมรับว่าคำว่าที่รักเลยนะ
บอก
เธออย่าทำตัวแบบนี้ได้ปะ มันทำให้เราอึดอัดอะ
โลกที่หมุนไป ฉันแค่มีเธอข้างกาย ก็ไม่ต้องการใครอีกแล้ว มีเพียงเรา แค่เธอกับฉัน ทุกเรื่องราว ผ่านพ้นไปด้วยกัน ไม่ต้องการ สิ่งใดนอกจากนี้ เพียงเธอกับฉัน เพียงแค่เราสองคน
เซียน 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 ใครอะเซียน เธอเป็นใครอะ ขโมยเหรอ เธอเป็นใครอะขโมยเหรอ ฉันมีอาวุธนะ
ไอ้นี่กินได้ไหมคะ พอดีหนูหิวอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นนะมิ้น อ๋อ นี่น้องที่เราไปเจอเมื่อคืนน่ะ น้องเขาโดนทำร้ายแล้วก็ความจำเสื่อม เราไม่รู้จะพาไปไหนก็เลยพามาอยู่ที่นี่กับเราก่อน ได้ไหม
ก็ให้อยู่ไปก่อนละกัน แต่ยังไงเราก็ต้องแจ้งตำรวจนะ เผื่อมีคนตามหาน้องอะ
อืมเราว่าวันนี้ว่าจะพาไปอ่ะ
อย่าพึ่งเลยค่ะพี่ เดี๋ยวฝนจะตกนะ
ฝนจะตกอะไรฟ้าสว่างขนาดนี้
อ่ะอ่ะ งั้นเดี๋ยวอีกสักพักค่อยไปละกัน
แต่ยังไงเดี๋ยวมินต้องไปที่ค่ายเพลงก่อนนะ ไม่อยากไปเลทอ่ะเขานัดไว้
Oh my secret heartbeat, can you feel it? มันเต้นไปทั้งใจ Time I see you ไม่ขอบอกเธอก็ได้แต่รอหวังว่าสักวันเธอจะรู้ I love you.
<coughs> เป็นไงมั่งไม่ได้เจอกันตั้งนานสบายดีไหม
สบายดี แต่เราไม่เจอกันนานมาก ดีใจนะที่ได้เจออะ
นี่ดีใจกว่า ลาเต้เย็นที่มิ้นชอบ ยังชอบเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม
ชอบเหมือนเดิมสิ
มิ้น สีหน้าดูไม่ค่อยสบายใจเลยอะ มิ้นเป็นอะไรหรือเปล่า
ก็นิดนึงอะ
นี่มิ้นรู้เปล่า เขาเคยว่ากันไว้ว่า เวลาที่เราไม่สบายใจอะ เรามีวิธีแก้นะ โอบกอดตัวเองเอาไว้ ต่อให้ใครบนโลกใบนี้ที่ไม่เข้าใจเรา ขอแค่ตัวเราเข้าใจตัวเราเองก็พอ ลองหลับตาแล้วหายใจลึกๆ เป็นไง ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นแล้วแหละ
เก่งมาก
นัทนี่ยังปลอบคนเก่งเหมือนเดิมเลยนะ
แหมก็แน่นอนอยู่แล้วแหละ มิ้น จะบอกว่าที่ค่ายเพลงอ่ะ ทุกคนชอบมิ้นมากเลยนะรู้ป่ะ
จริงเหรอ
จริง
ใครจะไปคิดนะว่าเพลงมันจะดัง
นัดนี้อึ้งเลยนะตอนที่รู้ว่ามิ้นมานี่ คิดถึงมาก
แล้วกาแฟเนี่ยสรุปให้กินไหม จากกาแฟปั่นกลายเป็นกาแฟเย็น
อ่ะ ธรรมดา <laughs> แล้วเป็นไงหายไปตั้งนาน เป็นไงมั่ง อัปเดตชีวิตกันหน่อยสิ
ก็เรื่อยๆอ่ะ ดีบ้างไม่ดีบ้าง นี่แหละเนาะชีวิต
เป็นไงสะอาดขึ้นแล้ว
อืมขอบคุณนะคะที่ดูแลหนู
ไม่เป็นไร แล้วนี่เธอโอเคดีขึ้นหรือยัง สรุปพี่จะเรียกเธอว่าอะไรดีนะ จ๊ะเอ๋ แวบแวบ หลง
แต่ละชื่อแปลกๆไปไหมเนี่ย
ฮะอะไรนะ
อ๋อเปล่าค่ะ
หรือว่าจะชื่อ เข็ม ฟ้า พลอย
ชื่อพลอยค่ะ งั้น หนูขอเรียกพี่ว่ารุ่นพี่ได้ไหมคะ
ทำไมต้องรุ่นพี่ล่ะ เรียกพี่เซนก็ได้
ไม่รู้สิคะในหัวหนูมันบอกว่าให้เรียกว่ารุ่นพี่
รุ่นพี่ก็รุ่นพี่ ตามใจแล้วกัน
เย้รุ่นพี่น่ารักที่สุดเลย รุ่นพี่ดูอบอุ่นจังเลยค่ะ
เธอนี่แปลกจริงๆ
ในสายตาที่เราสบกัน ทุกความรู้สึกมันชัดเจน เธอใกล้เข้ามาใจฉันเริ่มเต้น ทุกสัมผัสมันช่างหวั่นไหว แค่เพียงหนึ่งสัมผัส จากเธอ ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะล่องลอย ไม่มีคำพูดใดๆอีกต่อไป มีแค่เธอและฉันในเวลานี้
เดี๋ยวค่ะรุ่นพี่ เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
Oh my secret heartbeat, can you feel it?
เดี๋ยว มานี่เลย
มันเต้นกันไปข้างใจ every time I see you
มานี่ หยุดเดี๋ยวนี้
ไม่กล้าบอกเธอก็ได้แต่รอหวังว่าสักวันเธอจะรู้ I love you.
หยุดเดี๋ยว นี้
โอเค โอเค ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ อย่าสายล่ะ บ๊ายบาย
ทำไมเธอต้องคุยกับเขาบ่อยๆอะ
นัดก็แค่เพื่อนอะ เขาไม่ได้คิดอะไรเกินเลย
แค่เพื่อนเหรอ แล้วทำไมต้องสนิทกันขนาดนั้นด้วย
ฉันรู้สึกได้ว่าเราห่างกัน ความเงียบนั้นเข้ามาแทนที่ คำพูดที่เคยอ่อนหวานกลับกลายเป็นเพียงความกังวล ทุกครั้งที่เรามองตาทำไมรู้สึกเหินห่างฉันไม่รู้ว่าเรายังเหมือนเดิมไหม หรือกำลังจะสูญเสียกันไป หรือว่านี่คือหนทางที่พาเราให้ต้องห่าง กัน ความรักที่เคยผูกพัน
รุ่นพี่ดูเครียดๆนะคะ ให้พลอยช่วย แก้เครียดให้ไหม
ใจฉันสั่น ทุกครั้งที่เธอมองมา รู้สึกว่าเราสองคนกำลังเดินทางเดียวกัน เธอขยับเข้ามา หัวใจมันเต้นแรงไม่อาจต้านทานสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ แค่เพียงหนึ่งสัมผัส จากเธอ ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะล่องลอย